หัวหน้าคะคุณบดีมันมีอีเวนต์พิเศษค่ะหัวหน้า
ครับ
เรามีหมอน
หมอนอันนี้ไม่ได้เรียกว่าหมอนนะ อันนี้เรียกว่าหมอน อันนี้หนุนได้กี่คน
หมอนนี้ ค่ะหัวหน้า
หมอนใบเดียวนี่หนุนได้ทั้งงานเลยนะครับเนี่ยที่มาเนี่ย
หมอนอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ชื่อศรรามอเนกลาภค่ะ
หมอนเดียว ครับ
หมอนใบนี้ค่ะมีเพียงใบเดียวและจะทำการเปิดประมูลในวันนี้
เป็น
ฮะ ประมูลกี่นาทีเหรอโห แม่
ก็
ประมูลเพื่อนำเงินไป สนับสนุนงานค่ะ
ก็เป็นการกุศลใช่ไหมครับ
เป็นการกุศลค่ะพี่แบงค์ทีนี้พี่แบงค์เซ็นชื่อ ก่อนหนึ่งที
ได้ครับ เซ็นชื่อนะครับ
เซ็นชื่อ อ่ะเดี๋ยวใจเย็นๆ
ครับเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วครับ
ก่อนยังคะ เติมไฟได้ค่ะหัวหน้า
เติมฝ่ายนะครับตามรูปเลยนะครับ
5 นาที
เป็นพระเอกที่ฝ่ายเยอะมาก เรียบร้อยครับแล้วก็ก่อใช่ไหม
แล้วก็ เดี๋ยว กติกาการประมูลค่ะกติกาการประมูล จะ มีเวลา5 นาทีค่ะ บิดขั้นต่ำทีละ บิดขั้นต่ำละ500ยกมือแล้วพูดเลข สามารถสกิปเป็น1,000 2,000ได้ 3,000ได้นะคะเริ่มต้นที่ 5,000 ค่ะ 5,000 ค่ะ 6,000 ค่ะ 6,000 ค่ะมีท่านใดเพิ่มอีกไหมคะ 6,000 ค่ะ 6,000 ค่ะเท่าไหร่คะ
มีไหมครับ
7,000 ค่ะ 7,000 ค่ะมีท่านใด อะไรวะฟ้า ฟ้าเอาจริงปะเนี่ย10,000ค่ะ10,000มีท่านใดเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ปิด500นะครับเราจะประมูลกัน
บิลละ 500 ไม่มี500เลยค่ะหัวหน้า
เขาไม่มีหรอ
มันไปไกลมากแล้ว10,000ค่ะ10,000ค่ะ
ตอนนี้10,000นะครับ
10,000นับหนึ่ง10,000นับสอง
15,000
15,000ค่ะ 15,000 15,000นับหนึ่ง 15,000นับสองมีใครโทรฝรั่งเศสให้หน่อยค่ะเขาจะเอาไหมคะ
มาครับ โอน
15,000นับหนึ่ง
นี่นะครับหมอนอนุกรรมการนะ
15,000นับสอง
มีไหมครับมีอีกไหม
15,000นับสองครึ่ง
มีใครสู้ไหมครับมาประมูลกันนะครับ
15,000 นับสองเศษ 3 ส่วน 4
มีไหม
15,000นับสองเศษ4 ส่วน 5มือถือไม่อยู่กับตัวตอนนี้หวังแต่แม่เท่านั้นแล้วล่ะ แม่ต้องสู้ แม่ต้องสู้เท่านั้นด้อมเด็กวัดแม่ต้องสู้ แม่สู้สู้แม่สู้ 16,000 16,000นับหนึ่ง 16,000นับสอง 16,000นับสองครึ่ง 16,000นับสองเศษ3ส่วน4 16,000นับสองเศษ4ส่วน5แม่สู้ไหมคะเอาหมอนลูกชายกลับบ้าน ฮะ อ๋อเขามีตัวอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้หมอน อ่ะทางนู้นยกมือเอาไหมคะ อ้าววางผิดไปแล้วมีท่านใดไหมคะ16,000 นับ
อยู่ที่ 16,000นะครับ
16,000นับมีใครคอฝรั่งเศสไหมอยู่จะเอาไหม ถามฝรั่งเศสจะเอาไหม
มา ร่วมทำบุญกัน
นับสองเศษ5ส่วน7
มีไหมครับมีชูมือได้เลยนะ
นับสามค่ะ16,000ค่ะ
เอสาธุครับอนุโมทนาบุญนะครับทั้งครอบครัวนะครับ
อ่ะใช่แม่นั่นแหละ
มาครับอาจจะมอบตรงนี้เลย
มอบตรงนี้ค่ะมอบตรงนี้
โอ้โห
แม่ค่ะแม่ได้ บังเอิญเป็นพิธีกรประมูลไม่ได้ไง
อันนี้ไม่ใช่หนุนอย่างเดียวนะคือนอนได้ทั้งตัวเลยนะหมอนใบนี้นะ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ มาครับเดี๋ยวเรามาสนุกกันบ้างดีกว่าไหนใครอยากจะเต้นบ้างฮะ มีใครอยากเต้นอยากแบบว่าโยกย้ายไหมออกกำลังกายไปด้วยกันนะครับ